ครับสวัสดีครับ Prachatai รายงานสดจากอ่าบริเวณอ่าเทเวศครับ ตอนนี้เราอยู่บนบริเวณสะพานเทเวศนฤมิตนะฮะตอนนี้นี่ก็คือว่าในถนนถนนหลักอ่าบริเวณตรงสะพานเทเวศเนี่ยที่ เชื่อมระหว่างบางโพกับสนามหลวงเนี่ยก็คือมีคอนเทนเนอร์มาติดเต็มหมดแล้วนะฮะแล้วก็นอกจาก นอกจากคอนเทนเนอร์แล้วเนี่ยไอสะพานย่อยสำหรับคนข้ามนี่ก็มีการ ใช้ลวดหนามนะฮะลวดหนามหีบเพลงและพร้อมกับเจ้าหน้าที่มาปิดกั้นไว้หมดนะฮะเป็นเส้นตรงไปเลยนะครับมีจุดที่เปิดให้ผ่านอยู่จุดเดียวก็คือจุดที่ บริเวณ ตรงนี้นะฮะ ตรง ถนนกรุงเกษมนะครับตอนนี้แต่ว่าก็มีการเอาลวดหนามหีบเพลงมาวางกั้นเอาไว้พร้อมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะฮะไม่แน่ใจว่าจากทาง หน่วยงานไหน นะฮะมีทั้งนครบาลแล้วก็เข้าใจเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลนะครับแล้วก็ประชาชนก็ต้องเดินทางอย่างนี้ฮะนะฮะ ต้องข้ามรั้ว นะครับ นะฮะลวดหนามก็อยู่ตรงนี้นะครับคนก็เดินตรงนี้นะฮะ นะครับ
น้อง น้องรอรอข้างล่างไปพอตกลงกันแล้วเราเราเปิดให้แล้วไปไม่ว่ากัน
นะครับ นะครับอ๋อแสดงว่าก่อนก่อนน้องครับก่อนหน้านี้นี่ปิดอยู่หรือเปล่า
ปิดอยู่ครับ
เพิ่มครับเปิดให้ตอนไหนอ่ะ
ผมเพิ่งมาเปิดกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาไล่ออก
อ๋อเหรอ
ไปน้อง
อ๋อ ครับตรงนี้บริเวณเทเวศนะฮะ มีการปิดทางกั้นปิดกั้นทางเข้านะครับไกลมากเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้นี่ก็คือว่ากาดมาปลดให้เปิดให้ออกก็มีเจ้าหน้าที่มานะฮะแล้วก็มา หลังจากที่กาดอ่าหลังจากที่กาดอาสามาแล้วนะฮะกลุ่มวีโวมาแล้วนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาเลยนะฮะมาอำนวยความสะดวกให้เลยโดยทันทีทันใดนะฮะอันนี้ก็ตลกดีเหมือนกันเอากันอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้การเดินทางวันนี้ความจริงแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวจะเข้าไปที่งานที่บริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะฮะ แต่ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้เพราะว่ามีการปิดกั้นจนไว้หมดเลยก็คือว่าไล่มาตั้งแต่แยกวังแดงอะไรมาเนี่ยก็คือว่าคิดว่าอ้อมแล้วนะฮะจาก แต่ว่า ก็ยังปิดอยู่นะฮะนี่ สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้เลย ตรงนี้เป็นพื้นที่พรมแดนนะครับระหว่างกาด อ่าระหว่างอ่าประชาชนอาสาวีโวนะครับแล้วก็ ของอ่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ประชาชนเอากันเองเลยไม่ต้องเอาม็อบหรอก เอาประชาชนบวกแม่งเลย
โอ้ ตอนนี้ลวดหนามนะฮะลวดหนามหีบเพลงก็วางกันละเกะละกะนะครับตามข้างทางนะฮะ ไม่รู้ว่าใครเดินเผลอหรือว่าไงก็อาจจะเตะได้ นะครับก็เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ
จะบอกว่าไปทางไหนเลยเนี่ย ช่วยกันด่าดิ เออ เขาเพิ่งจะตัดเนี่ย
เขา
ช่วยด่าไม่ได้ด่ามันเลยนะด่ามัน
เขาตอนแรกเขาเป็นยังไงฮะตรงนี้ครับ
อ๋อมันกั้นหมดเลยคนเดินไม่ได้พี่
กั้นหมด คนเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
เหรอ
กั้นสะพานด้วย
แล้วเขา แล้วแล้วมีเขามารื้อยังไงอ่ะ
น้องเขามาช่วยหรือว่าจะให้คนเดินคนแก่เนี่ยหัวงอกหัวดำก็เดินกันไม่ได้ไอ้เด็กๆเออ เออ แล้วทำไมเขาบอกไล่ไล่พวกเนี้ยแล้วทำไมเขาไม่มาตัดออกแต่แรกเขาเป็นคนดีต้องตัดให้ประชาชนเดินเด็พี่สักคนหนึ่งก็ยังดีเดินออกเดินเข้าเนี่ยไม่เล่นปิดตายห่าเลย
เออ เออ
แล้วมาไล่เขายังกระหมูยังกระหมาเห็นไหม
ไล่ไล่ใครครับไล่เด็กเหรอครับ
ไล่เด็กพวกเนี้ย
เหรอฮะอ๋อ
ประชาชนเขาก็คนนะเขาไม่ใช่หมาเขามันไล่เขา
ครับน้องกลุ่มอ่ากาดอ่าประชาชนอาสานะฮะวีโวมา มาเป็นเป็นตกลงว่าสรุปว่าก่อนหน้านี้ฟังจากพี่ผู้หญิงที่เล่าก็คือว่าน้องที่เป็นกาดอ่าประชาชนอาสานะฮะ เอ่อก็มารื้อเอาลวดหนามหีบเพลงพวกนี้ที่ถูกกั้นไว้ออกให้ประชาชนได้เดินทางผ่าน นะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็มาไล่แล้วก็หลังจากที่มาไล่เสร็จก็เจ้าหน้าที่ก็มาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกแทนนะฮะโดยที่เปิดช่องทางให้ประชาชนได้เดินนิดหน่อยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือว่าก็ปิดช่องทางไม่ให้ประชาชนเดินเดินผ่านไปมาเลย นะครับ แล้วก็มีการมาช่วยกันแบบมาช่วยกันแบบพยุงคนแก่เดินข้ามรั้วกั้นอะไรนิดหน่อยนะฮะก็ตลกดีนะครับ ครับส่วนทางหลักไม่ต้องสัญจรมาแล้วนะครับอย่ามานะครับ มาไม่ได้แล้วฮะเว้นแต่ว่าจะมีรถอ่า มีรถยกมาให้อะฮะ เพราะว่าถูกปิดหมดแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือ แยกเทเวศนะครับ แยกเทเวศกับอ่าคลองคลองผดุงกรุงเกษมนะครับปิดหมดเลยฮะ ตลาดตลาดเทเวศซึ่งเคยเป็นตลาดที่คึกคักนะฮะ คึกคักทั้งวันมีของขายมีอ่าอ่าอาหารมีอะไรขาย ปิดเงียบครับวันนี้นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็แม่ค้าก็บ่นมานะครับว่า เป็นตลาดร้างไปแล้วอะฮะ ขายของไม่ได้นะฮะ คงขายได้แต่รถหนามอะฮะตอนนี้
วันนี้หยุดเลยนะครับผมจะมาชุมนุมในตลาดเทเวศลุงจะได้อยู่ไอ้เหี้ยมึงไม่บอก
เข้าใจว่ากิจกรรมการชุมนุมในวันนี้นะครับมีน่าจะอ่า มีน่า มีกิจกรรมทางการเมืองประมาณสักสามจุดนะฮะก็คือมีของกลุ่มผู้พิการที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นะครับแล้วก็ มีการที่คุณไผ่นะฮะจตุพัฒน์บุญพรักษาหรือไผ่ดาวดินกับคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะฮะ ไปยื่นหนังสือที่ ยู เอ็น นะครับในเรื่องของการถูกแจ้งข้อกลั่นแกล้งแจ้งข้อหาดำเนินคดีในมหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ แล้วก็จุดที่สามก็เป็นการจุดการจัดกิจกรรมการอภิปราย นะครับ อภิปรายเรื่องมปัญหาของมหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ เรื่องของการรัฐสวัสดิการนะครับที่อนุสรณ์อนุสรณ์สถานสี่แยกคอกวัวมันก็มีเท่านี้กิจกรรมสามจุดเป็นกิจกรรมเสวนาหนึ่งเป็นกิจกรรมการยื่นหนังสือหนึ่งแล้วก็เป็นกิจกรรมการ การคล้ายๆเป็นการกล่าวปราศัยชุมนุมของกลุ่มผู้พิการที่กระทรวงความมั่นคง เอ้ยไม่ใช่ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์อีกหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะแค่สามจุดแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้าหน้าที่ นะฮะถึง ใหญ่โตมากเลยฮะลงทุน ทุ่มทุนสร้างเลยครับ ไม่สนใจกับเสียงด่าประชาชนเลยฮะ ความจริงวันนี้ผู้สื่อข่าวตั้งใจจะมา มาถ่ายทอดการเสวนานะครับการเสวนา เรื่อง ปัญหามหนึ่งหนึ่งสองกับกรณีการข้อเสนอเรื่องรัฐสวัสดิการนะครับก็มีวิทยากรจากหลายท่านนะครับมาพูดที่อนุสรณ์สถานสี่แยกคอกวัวนะฮะอนุสรณ์อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาสี่แยกคอกวัวแต่ว่า ตอนนี้ยังไปไม่ถึงครับเห็นเหตุการณ์ตรงนี้น่าสนใจแล้วก็ ไม่รู้จะไปยังไงต่อด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องนั่งแท็กซี่มาแล้วก็วนรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ต้องลงต่ออีกตอนนี้กำหนดการอยู่ที่ เริ่มต้นเวลาสิบนาฬิกากลัวว่าจะไปไม่ทันแล้วนะฮะเหตุการณ์ตรงนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมหลังจากที่ถ้าเกิดว่าทางกาดอาสาแล้วก็ทางผู้สื่อข่าวออกไปแล้วจะมีการปิดกั้นเหมือนเดิมอีกไหม ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่บริการประชาชนดีมากเลยนะครับคอยพยุงคนข้ามเลยนะฮะตอนนี้